คุณผู้ชมครับไปดูมวยไทยนานาชาติชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบเอ็ด กันบ้างนะครับ เริ่มต้นแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันรายการนี้นะครับ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ ไอ เอฟ เอ็ม เอ Youth and Senior World Championship and Festival นักกีฬากว่า เจ็ดสิบ ชาติร่วมแข่งขันนะครับ ทางพลเอกอุดมเดช สีตบุตร ตัวแทนของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี และประธานโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะครับ ก็เป็นประธานเปิดงาน สองพันยี่สิบเอ็ด ไอ เอฟ เอ็ม เอ Youth and Senior World Championship and Festival นะครับ หรือว่าการแข่งขันมวยไทยนานาชาติชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ที่อาคารกีฬานิมิตบุตรสนามกีฬาแห่งชาตินะครับ มีนักกีฬาร่วมแข่งขันกว่า เจ็ดสิบ ชาติด้วยกัน และมีคณะทูตานุทูต รวมทั้งเจ้าหน้าที่จากนานาชาติร่วมงานกว่า หนึ่งพันสามร้อย คนครับ สำหรับการแข่งขันนะครับ แบ่งออกเป็นมวยไทยระดับเยาวชนนะครับ อายุระหว่าง สิบถึงสิบเจ็ด ปี แล้วก็มวยไทยระดับประชาชนทั่วไปนะครับ อายุ สิบเจ็ดถึงสี่สิบ ปี การแข่งขันนี้จัดขึ้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ห้า ธันวาคมจนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ที่อาคารกีฬานิมิตบุตรสนามกีฬาแห่งชาตินะครับ แล้วก็ยังมีสนามกีฬาแห่งชาติสุพัชลาไสยกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งมหกรรมการแข่งขันมวยไทยที่ยิ่งใหญ่นี้นะครับ สมาคมกีฬามวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทย การกีฬาแห่งประเทศไทย กองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ และกรมพละศึกษาเนี่ยนะฮะ รวมทั้งพันธมิตรต่างๆเนี่ยนะครับ ผนึกกำลังจัดการแข่งขันนี้ขึ้นนะครับ เพื่อที่จะส่งเสริมอนุรักษ์แล้วก็เผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมมวยไทย รวมทั้งส่งเสริมผลักดันนะครับ เพื่อเข้าบรรจุในการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติ โดยเฉพาะมหกรรมกีฬาโอลิมปิกในอนาคตอีกด้วย นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศบางช่วงบางตอนนะครับของพิธีเปิดในวันนี้นะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่เริ่มขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะทำให้ต่างชาติเนี่ยเขาได้รับรู้เรื่องของวัฒนธรรมไทยในแง่มุมของการกีฬาอย่างมวยไทยกันด้วยนะฮะ
ค่ะ